คอกี้คือจะทำให้ damage เป็นแสนแล้วเนี่ย วันนี้พี่ไปกี่โมงครับ ประมาณสี่ทุ่มถึงสี่ทุ่มครึ่งครับ late สุดน่าจะห้าทุ่มฮะผมจะผมต้องไปตัดคลิปอ่าอันนี้ก่อน ผมต้องไปตัดคลิปเอ่อ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ เซนเซนเซนสี่ครบปะเซนเซนสี่ครบ ผมต้องไปตัดคลิปโอ้แต่อันนี้หาย ผมต้องไปตัดคลิปสรุป comp ก่อนฮะ คุณ comp comp อะไรวะผมผมเป็นตอนที่ไปไปนั่งไล่ดู comp แอร์กับ comp อ่าอาฟิลอนแม่งสับกันเล่นโคตรง่ายเลยผมเพิ่งเห็น เดดเลดเดดเลด ถ้าได้มีโอกาสได้ตังค์ใช่ไหมเป็นเวทกายกายภาพใช่ไหมกายภาพใส่ไปก่อนกาเซนเต้ ที่เหลือใส่ไม่ค่อยมีประโยชน์เขาจริงใส่รีบเล่นได้นะเดดเลดอีกชิ้น อ่ะรอแปะเลยครับรอแปะเลยห้องนี้คนไม่คนไม่ดุมากพี่บุ๊กแตกยัง <laughs> ใช่ นี่มันแบบโอ้โหกี่เดือนแล้วเนี่ยยังไม่เสร็จเลยเดือน เออคือมันแล้วแต่ห้องแหละครับโชว์ไทยผมชอบเพราะว่าเราสามารถกดดัน tempo ห้องได้ถ้าผมมีตัวละครสี่บาทเร็วอะไรเงี้ยแล้วคือแบบผมเอามาเล่นผมก็จะชนะรัวๆแต่มันก็ไม่จำเป็นหรอก ผมจะคิดถึง อาร์คเมนเฮเลเนอร์นะฮะ เราจะไม่เจออีกแล้วเนาะ ไอ้พวกแบบประตูมิติโชว์ธงโชว์ไทยอะไรเงี้ยมันก็หายไปนะฮะ ดูอาร์คเมนหน่อยครับผมได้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  อันนี้บอกว่าเดฟเลดค่าได้จะมีโอกาสได้ตังค์หนึ่งบาทครับอันนี้ได้เดฟเลดได้ ไอ อี ได้ได้ บี เอฟ สอด ประตูมิติโชว์ไทม์ ขึ้นแปะโอ้ได้โอ้เชี่ยเราได้ของได้ของเคลินโคตรเยอะเลยเดี๋ยวเอาของแทงก่อน เดี๋ยวนะผมมีของเคลินคู่กับของลูเซียนนะคุณเชี่ย อันนี้เราขึ้นแปดนะครับเป็น shop level เก้าดีสุดคือได้เป็นเคลินแปดบิตแน่นอนแต่ว่าถ้าได้เป็นลูเซียนก็เล่นเหมือนกัน กาเลสอง ป่ะ เอ๊ะสี่สองแล้วครับไม่ต้องรีบ ให้มันก็ bug จังเนาะเข้าใจเลยว่าทำตัวละครแปลกๆโอ้ยเฮียของเป็นโคตรเอสเรียวโคตรเสียดายไอ้เฮียโคตรเสียดายของไม่เอสเรียวจัดๆอ่ะ เอสเรียวมากเลยอ่ะเอสเรียวมันเล่นได้ป่าวะ ไม่ได้แล้วนี่ เอาไปต่อไอ้ลูเซียก็ได้ปะ เดี๋ยวรอดูก่อนยังไม่ต้องรีบผสมของครับ ยังไงตอนนี้ผสมอะไรไปก็ไม่ได้ทำให้เราแบบเก่งเกินหรือกากเกินอยู่ดีเนาะ แป๊บนึง ผมทำให้บอร์ดเราเก่งดีๆหน่อย red buff ไหมครับใช่ฮะแต่เดี๋ยวรอดูก่อนว่าเราเฮเลเนอร์เลยครับผม เพราะตอนนี้ red buff ใส่มาก็ตัวละครถือของก็ไม่ได้ทำให้มันเก่งขึ้นเลย ตอนนี้อยากได้แทงมากกว่าตอนนี้ เพราะว่าคอกี้ตัดอยู่แล้วครับแล้วตัวละครเรามีแต่แทงอะคอกี้ damage ตัวเดียว เซตใหม่มือถือเข้าพร้อมพีซีเลยไหมครับพี่อันนี้ต้องรอดูครับ มันเป็นเซตแรกนี่ที่แบบมีไอ้นี่ อุ้ยโอ้โหเกือบตาย เอามาครับขึ้นแปดกัน มาอำลาไปบีครับใช่ครับสวัสดีครับคุณพลมอลลี่ มีอะไรที่แบบแยก item กูให้สามสิบบาท พวกมึงเอาตัวละคร เชี่ยขอปั๊มตังก่อนแล้วกัน ขออนุญาตปั๊มตังก่อนแล้วกัน ขอปั๊มตังแป๊บ ไม่ใช่ปั๊มตังสิปั๊ม item แต่บิดติดต่อไป ผมไม่ได้เก็บของกี้สำรองไว้หรอวะ เซ็งจัง true damage เป็นสี่พอดีด้วยเฮียโคตรเป๊ะ โอเคเอามาเล่นก่อนแล้วกัน สี่จุดสองห้าบาทสองดาวเฮียสี่จุดสองห้าบาทสองดาวอะ เกียร์หน้าสามแทนเชสฮัลโหล มัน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 ทำมาแล้วดิแล้วผมเลือกเอานี้ลง เอาของกี้ก็มีว้า อะไรของกูวะเนี่ยเมื่อกี้ผมได้ผมขายของกี้ไปแล้วแล้วของกี้สำรองไม่มี โอ้ยเจ็บจังเลยค่ะปักขโมย item สำเร็จ เอ้ย เอ้ยเอามาปั๊ม item ก่อนเอ้ยเอามาปั๊มเวลก่อน ของกี้แอบอยู่ stealth mode activate เฮ้ยได้ของสองชิ้นเลยเหรอโอ้ยเกิน โอ้พี่ก็เกินไปอันนี้เป็นเวท กายภาพเหรอ ผมบอกเลยว่าเล่นเล่นน้อยขนาดไหน ผมจะใส่กากอยให้นางว่ะนางผมจะใส่กากอยให้มันว่ะ เอานี่ออกเป็นนี่ใช่ไหม เราขาดเซน่าจะเป็น true damage หก เอ่อ การเด้นติดอยู่การเด้นติดอยู่ อุ๊ยอุ๊ยกองหน้าไม่ค่อยมีของเลยครับ ถ้าไม่เล่นเคสรีเฮเลเนอร์กล่องจะกล่องกล่องมันจะไม่แตกครับไม่คือ damage เรื่องหนึ่งกับไอ้หกทับหกเรื่องหนึ่งครับผม ขโมยของไม่ได้โหเซ็งเลย คือถ้าเรา damage ถึงอะฮะยังไงเราก็จะไอเนี่ยครับถ้าเรา damage ถึง ก็จะกล่องแตกได้ละแต่ว่าถ้าจะกล่องจะแตกก็ต้องเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรวะก็ต้องเป็นแปดปีหกทับหกครับผมฉะนั้นตอนนี้ผมฟาร์ม damage ก่อนเผื่อจะ damage ถึงแล้วแบบเรามีเวลาเลี้ยงคนคือถ้าผมเลือดเยอะ damage ถึงผมสามารถถ่วงเวลาได้ผมอ่อนให้เขาชนะผมผมมีเวลาไปรอเอาตะหลิวอะไรเงี้ยฮะหรือว่าธนูนี่ต้องเก็บไว้นะ เตือนสมองอันโง่ของผมไม่ดีว่าจินต้องเอาให้ได้ช่างมันเลยครับตะหลิวอดชัวร์ ผมต้องเก็บธนูนี้ไว้ได้ อย่าใช้พิมพ์ทีว่าอย่าใช้ปักหมุดในหัวทีว่าอย่าใช้ แต่ท้ายเกมเป็นจังหวะที่คนจะหยิบตะหลิวน้อยลงนะเพราะว่าคนเริ่มจะได้คอมแล้วนอกจากเขาชื่อพีพีก็อตและเขาเอาไป เขาทำอะไร แปดบิตเหรอกู กูจะตายก่อน เอาโอมาดิ เขาจะทำเป็นแปดบิตแต่ผมว่าเขาตายก่อน เพราะกูผ่านจุดนั้นไปเยอะ ใครก็ได้ครับผมเยอะเอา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 ไม่ธนูสองอันเลยเหรออย่างนี้เราก็สามารถโง่ใส่ได้ดิ เอานี่ออก ลงเป็นนี่ True Damage ห้า ผมต้องการ True Damage เจ็ดฮะผมต้องการ True Damage หก คอกกี้ออกเสีย แปด บิต ต้องเอานี่ออก เอามูมูออกยับต้องเป็นเอโคแทน แล้วก็ลงเป็นยาโอะ True Damage จะได้หกเกียร์น่าจะได้โกงเวอร์เวอร์กว่าเดิมไปหลายเท่าครับผม ธนูสองอันเท่ากับอย่าอย่าอย่าพึ่งอ่ะขอคนโง่หนึ่งของหนึ่งเออ อย่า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  เอออ่ะเรามี damage จากเคียน่าอยู่ แล้วผมจะได้ฟาร์ม item ด้วยครับเผื่อจะได้เป็น damage ในอนาคต เออเอ้ย เอ้ย เอ้ยและที่เราแพ้ด้วย ความรวยเซนเบตนี่ยากกว่ายากกว่าครับผมยากกว่ายากกว่าคุณจะคุมความรวยมันยากกว่าเราขึ้นไปเลเวลสิบเลยไหม เราขึ้นไปเลเวลสิบเลยนี่เลย เราขึ้นไปเลเวลสิบเพื่อไปทำเอ้ยผมเก็บเลเวลแย่งเขาดีกว่าผมต้องการก็นอนต้องการเขาตายก่อน รอดที่ผมเลือดเยอะและคนและคนนี้ maybe จุเล็กก็น่าจะ คือตอนนี้คุณจุเล็กเขาเลือดเจ็ดสิบเจ็ดใช่ไหมครับผมคิดว่าเขาน่าจะอยู่กับผมแหละผมกับจุเล็กอยู่ด้วยกันตลอด จูเลียกสิเฮียอ่านเลยจูเล็กว่ะ เอาแล้วเขาเป็นคอมทูดาเมจก็เรียบร้อยมาเจอผมซะงั้นเลย โชว์ไทม์เหรอครับใช่ครับผม ว้าย แต่บอร์ดต้นแต่บอร์ดกองหน้าเขาวิกอยู่นะวาหมอกสวย วาหมอกสู้จินยาวๆกูจินไม่ทันนะวาหมอกผมได้วาหมอกฟรีมาสองชิ้นนะ หรือทันวะ กูเสียเวลาเยอะจังเลยมันไล่จากซ้ายไปขวาเสียดายว่าเราควรชนะเขาอะ โอ้โหคนนี้แม่งของ อ่ะผมได้ของฟรีมาเรื่อยๆ ไม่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  ไม่ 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 เหี้ยหน้ากู อะไรของมันวะ อะไรของเจ๊แกวะ กูไม่มีอารมณ์เอามันนี่เหี้ย จะบ้าตาย แม่งเฮ้ย กองหน้าบางเลย ความจริงเอาริเวนลงแทนคอกี้ได้ปะไม่ได้ โอ้ยมาเหลือตะลิวเว้ย ปิ้วโอ้วางไม่ดีเลยโอ้โหริเวนเดินมาถึงเลย <laughs> position ห่วยจัดกู เห็นจีนวางอยู่ริมเลยแปลกเลย คนนี้น่าจะตายปะแล้วเลเวลเจ็ดเองเขาจะเป็นเลเวลเก้าแล้ว ผมขึ้นเก้าไปอันนี้ไม่ได้สุ่มเอาเฮเลเนอร์เลยเนี่ยขึ้นเลเวลเก้าไปเพื่อเอาอันนี้ล้วนๆเลยริเวนเขาไม่ครบหรอก เอ้ยเขาขาดตัวเดียวนี่หว่าครบครบครบแล้วแต่ผมจะฆ่าเขาก่อน เอ็กโคกากไปหน่อย ทู damage ออกได้ละ รอขึ้นเก้ากันครับรอขึ้นเก้ากัน Wide open for Riven <laughs> เอ่อของที่เหลือเป็นอะไรดีเอ่ย อันนี้ของลูเซียนก็ได้ ของที่เหลือมันมันมันแบบ you know ผมลงรีเวนก็ได้ปะ รีเวนแล้วกันเนาะเอาเอาเอาไปของรีเวนก่อนแล้วกัน อืมอ่ะผมก็ไม่โง่หรอก ฟิว ฟิว ปึ๊บ ปึ๊บไอ้เหี้ยวางจีนตรงโอ้โหได้ตังค์ไม่ได้ตังค์โห รวยเกิน เดี๋ยวนะผมสุ่มไปครบเลยนี่ว่ะ สุ่มไปสามรอบรอรอสุ่มแล้วกันเลย ธนูอยู่ในวัยอันหนึ่งออกมาแล้วครับ เพื่อเหี้ยอะไรวะ เป็นเซนสี่ได้นะเล่นเซนสี่ไปก่อนได้เหมือนกัน กูรู้ กูไปกดได้เฉย รีเวนล่ะเดี๋ยวลงครับเดี๋ยวลงเดี๋ยวลง ตอนนี้ยังอากาศหนึ่งดาวเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาที่ลงให้รีเวนก่อน เดี๋ยวขายเดี๋ยวเอาเดี๋ยวขายขายขายจีนเลยไหมเดี๋ยวละขายจีนเลยขายจีนเลย เกะกะ ทำไมไปยิงช้าจังอะใช่ไหมคิดยิงช้าจังวะ ไม่ได้แค้นเลยเหรอ เอาจีนออกดีกว่าจีนไม่เกะกะผมไปหน่อยผมจะลงเป็นผมจะลงไปนี่ ผมจะลงเป็นเป็นผมจะลงรีเวนลงไปแล้ว แล้วมาโชว์ time อีกทีใช่ครับอันนี้คือโอกาสเจอตัวละครเฮเลเนอร์เป็นไอ้นี่คือมึงตอนเนี้ยกูไม่อยากอยู่เลเวล คือตอนเนี้ยเฮ้ย โอ้ไม่นะไม่นะไม่นะไม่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 กูยอมทำทุกอย่างเลยจริงๆกูยอมทำทุกอย่างเลยกูพี่พี่ก็พี่พี่ก็พอแล้วเดี๋ยวพอแล้วพี่พี่ก่อน พี่พี่ก่อนไปลอกคนละคนละกูกูว่ากู yes คือตอนเนี้ย ครบแล้ว แต่มีหกครบแล้วไอ้เฮียใจดีจัดอะ ไอ้เฮียกูกราบตี คือเขาเขาเอาอีกอันหนึ่งก็ได้อะ คือเขาเอาไปอีกหนึ่งก็ได้อะคุณเขาไม่เอาอะ ไอ้เฮียโคตรนับถือหัวใจเลยว่ะ คือเขาจะเอาไปเพิ่มมากกว่านั้นก็ได้อะ ผมอยากให้แปดบิตกับผมอยากให้แปดบิตกับจีนว่ะแต่จีนของเต็มแล้วอะ แต่ให้วีก็แบบ เร็ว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  damage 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 ตอนนี้ทุกอย่างครบหมดเลยเหลือแค่ damage กูเลี้ยงคนได้คุณแจน คุณอยู่กับกูยาวๆ เหลือแค่ damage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  I repeat เหลือแค่ damage กับเคลลี่สามดาว ที่ตัวรอเขาตายก่อนปะ น่าใช่ ยังไม่ใช่นะ แทงหลัก ไอโก้ยินไม่ไหว เฮ้ยมามาไงไหนที่นั่น ลูเซียนแปดบิตเออใช่เดี๋ยวเดี๋ยวรอลูเซียนได้ยังไงเวียโก้ผมขายที่แล้วครับผมมันถือของอยู่เฉย ผมรอหาเอสเรียวกับลูเซียนแค่สองตัวจบละ ลูเซียนถือของจากจีนต่อแล้วก็เดี๋ยวเอสเรียวรับบูบัฟไปต่อผมหลักสองตัวนี้แค่นี้เลย ผมมีเลือดอยู่แล้วเดี๋ยวผมไม่สุ่มผมเดี๋ยวผมไม่สุ่มอีกปะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ลงได้ทีหนึ่งผมลงได้ทีหนึ่ง โอ้โหบอกเขาโหดจัด พิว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 ฟาบ ฟาบโอ้มันเร็วไปหน่อยสองแสนแล้วสองแสนแล้วอีกแค่แสนแสนสี่แสนสี่ไอ้ที่พี่แค่แสนสี่เคสสองตัวแรงนะ ใช่แต่ว่า ก็แต่ว่าอีกตัวนึงมันจะแรงเหรอวะ สามเจ็ดแปด เดี๋ยวเดี๋ยวฟาร์มฟาร์มจากคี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 คุณแจนมีชีวิตต่อไปก่อน คุณแจนมีชีวิตต่อไปก่อน เอา damage มาเยอะสิ ใครกากาออกไปดิ เซนสี่ได้ไม่นี่เป็นห้าบาทแล้วเนี่ย พอสักสองแสนห้าถึงปะวะ ปุ๊ รีเพอร์โลเลื่อนมันน้อยกว่ามังกรด้วยวะ ดุม พิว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 โหได้มาแสนเดียวอะไรอ่ะ เอามารีบไปรีบไปเก็บดิ น่าต้องไปของแทง ไม่ได้ไม่ไม่ได้ใช้อะดิ ครบแล้ว ผมต้องการลูเซียนใช่ผมต้องการลูเซียน ซิกสองมันก็เก่งแต่ไม่ได้อะ สิบบาทได้มีอะไรเก่งกว่าเดิมปะ ผมไม่ได้ใช้ซิกอะดิผมเอามาตีของลอยเฉย ลูเซียนไม่เจอสักตัวเลย อืม เคนไม่คุ้มเคนเป็นเวทนะผมมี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 เลือดกับมีตังค์เลยอยู่ อีกแค่เดียวอีกแค่เดียว พิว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  yes แทนจินเลยแม่แม่ก็จินสองฮะอ้อยไม่ใส่ไหมจินสองใครก็ได้ครับผมตอนเนี้ยแทนจินก็ได้วะ ติ๊กก็ดีอะแต่แบบไม่คุ้มกับของที่เรามีเลย เคสสองไหม เคสสองก็ได้วะผมใช้เคสสองตัวนี้ยาวๆแล้วกันเนาะแปดบิตหก กองหน้าแม่งคือ เอ ดี Flex เหี้ยๆเลย ขาดสองตัว ที พี God มีหนึ่งตัว ลูเซียนอยู่นู่นหมดแล้ว อาริจะสาม เก็บอาริตัวหนึ่ง ขายสองตัวเจอได้ โอเคสองแสนสี่อีกแสนเดียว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  ต้องต้องชนะเหมือนกันเลยดิ พิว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  เอ้ยชนะเขาปะ เอาวะเฮ้ย เรียบร้อยโอ้โหขอลูเซียนคืนนะคะ ลูเซียนมาลงแทนเรียว โอเคสองแสนหกเอาไปให้ถึงคลิปเอาไปให้ถึงคลิปโอเคคุณแจดคุณแจดได้คุณแจดสิ โอเครอบรอบนี้อย่าลืมคลิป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  อือหือ ผมขอใส่ไปก่อน อาลีสามก่อนเราตายแน่เลย ไม่รู้ว่าผมผมทำดีตอนนี้ทำได้แล้ว positioning check positioning check เออเสียดายเสียดายห้าบาทชิบหายเลย <laughs> อยากเล่นน่ะไม่ได้เล่นน่ะ โอ้โหคุณแจนแม่งตามสเต็ปแชมป์โลกแล้ว แปดบิตมันจะแปดบิตสองตัวขอบคุณที่แนะนำครับแปดบิตสองตัวน่าจะเก่งกว่า เพราะว่าแปดบิตสองตัวมันได้บัฟแปดบิตทั้งคู่เลย พิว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 โอ้ยโอ้โหเซราฟินระเบิด โอ้โหเป็นตัวดีละแต้มถึงแล้วแต้มถึงแล้ว ออกไป กูก็ต้องรอดดิกูต้องรอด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 แล้ว กูต้องรอดดิเฮีย ไปอ้อย อีกห้าอีกห้าหมื่นอีกห้าหมื่นอีกห้าหมื่นอีกห้า อีก อีกห้าหมื่นเคสสามได้ป่ะเคสสามได้ป่ะ โอ้ทำไมมาแต่ headliner วะ ขอโทษครับผมให้คุณได้ไปไม่ได้จริงๆอ้อยสอง good อะไรเนี่ยมันตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โห ห้าหมื่นห้าหมื่นห้าหมื่นแล้วห้าหมื่น ตูมคู่ I got you in my side ปิ้ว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  yes อีกรอบเดียวอีกรอบเดียวอีกรอบเดียวแล้วกูจะไปคีบแล้วแล้วกูจะไปคีบแล้วแล้วกูจะไปคีบแล้ว แล้วกูจะไปรอบคีบแล้ว We can do this We can do this รอบนี้ต้องรอดรอบนี้ต้องรอดกุญแจมันต้องอ่อนให้นะเล่นปกติ You can do this Fucking โอ้โห แล้วผมสู้เขาไม่ได้อะเพราะระวังตัวละครติดกันไม่ได้อะ ต้องเป็นงี้เว้ย รอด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  สามแสนหนึ่งสามแสนหนึ่งพี่เท่าไหร่พี่เท่าไหร่พี่พี่เท่าไหร่สามแสนสอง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  ปิ้วปิ้วปิ้วสามแสนสาม ยิง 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 Yes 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 ปรบมือ Finally Finally ตู้กูอะ ตู้กูไปไหน ยา ปิ้วปิ้ว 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 โอ้โอ้ เอาอีก เอาอีกแต่ เอาอีก เอาอีก more เอาอีก yeah more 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 เอาอีกเอา yes เอามาอีก yeah
เล็กเล็กเล็ก
ปิ้ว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 
ไทยยูทูบอากบเอาอีอีอี
อ่ะ